สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ เราหมูยนต์มานำเสนอขายรถยนต์มือสองเช่นเคยครับ วันนี้เสนอเป็นตัว Toyota HILUX REVO นะครับ ตัวนี้เป็น 4 ประตูครับ เป็น 4 ประตูตัวเตี้ยนะครับ ตัวรุ่นย่อย Z Edition J Plus นะครับ ด้านหน้าก็จะลักษณะนี้เลยหล่อๆเลยนะฮะ เป็นสีบรอนซ์เงินครับ ตัวนี้พิเศษยังไงนะครับ ค่อนข้างหายากครับ มันคือ 4 ประตู Z Edition แต่เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดแล้วนะครับ ตัวนี้รุ่นย่อยคือตัว J Plus ครับ ที่เพิ่มเติมเสริมขึ้นมาก็คือตัวเจ้าของเก่าเนี่ยไปใส่เซ็นเซอร์ถอยหลังด้วยนะฮะ อย่างที่มองเห็นตรงกันชนบริเวณนั้นนะครับ ภายนอกก็จะประมาณนี้ครับ เป็นสีบรอนซ์เงินโรงงานนะครับ สภาพเรียบร้อยมากๆนะครับ เจ้าของเก่าดูแลดีมากๆนะฮะ ภายนอกก็จะประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูภายในนะครับ พร้อมๆกันนะครับ โอเคครับ มาเริ่มต้นที่ทางเบาะหลังก่อนนะฮะ ตัวเบาะเนี่ยเดิมทีโรงงานเนี่ยมันจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ แต่ตัวเจ้าของเก่าเนี่ยค่อนข้างที่จะรักษาความสะอาดเขาก็เลยเอาหนังนะครับ มาหุ้มเบาะแต่ค่อนข้างเรียบร้อยเลยครับ สภาพดีมากๆสำหรับด้านหลังเนี่ยนะครับตัว J Plus ถึงจะเป็น J Plus 4 ประตูก็จะมีพนักพิงมาให้แล้วก็ที่วางแก้วนะครับ แล้วก็ตัวกระจกด้านหลังเนี่ยจะมีไล่ฝ้ามาแล้วนะครับสำหรับตัวปี 19 คันนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าพร้อมๆกันครับโอเค ก่อนอื่นเดี๋ยวเราเข้าไปก่อนครับ โอเคครับ ผมจะสตาร์ทเครื่องนะครับสำหรับคันนี้ครับ พิเศษตรงที่เรือนไมล์ใหม่แท้นะครับ วิ่งน้อยมาก 20,000 โลนะฮะ 28,487 กิโลนะครับ เป็นไมล์แท้นะครับ เข้าสู่ตลอดอายุการใช้งาน ซึ่งเข้ามาเนี่ยครั้งต่อไปก็คือตอนที่ 32,000 นะครับ ถึงจะได้เข้าศูนย์เช็คอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ตัวนี้ 4 ประตู Z Edition ออปชั่นย่อยนะครับ มีอะไรกันบ้างนะฮะ แน่นอนครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ค่อนข้างดีทีเดียวนะฮะ เป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดแล้ว แล้วก็จะสามารถที่จะปรับลดเกียร์บวกเกียร์นะครับ ในการทางลาดชันอย่างนี้ก็สามารถช่วยเราได้เยอะนะครับ สามารถช่วยเราได้เยอะ สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ 2 โหมดนะครับ ก็คือ power mode แล้วก็ eco mode นะครับ eco ก็คือขับแบบประหยัด ถ้า power mode เนี่ยก็จะเร่งรอบขึ้นมานะครับ เพื่อ เพิ่มอัตราเร่งแซงได้นะครับ ด้านหน้าก็จะมีในเรื่องของถุงลมนิรภัยนะครับ3ลูกนะครับ ก็คือมีตรงนี้ฝั่งคนขับ แล้วก็มีใต้เข่าด้านล่างนะครับ แล้วก็มีฝั่งคนนั่งอีก1จุดนะครับ ส่วนเครื่องเสียงนะฮะ ก็ค่อนข้างครบแล้วนะครับสำหรับ4ประตูเตี้ยก็คือบลูทูธ AUX นะครับ แล้วก็ USB นะครับ ก็ถือว่าครบทีเดียวนะฮะ กระจกไฟฟ้านะครับ พับไฟฟ้าแน่นอนอยู่แล้วนะฮะ สภาพใหม่ขนาดที่ว่าเจ้าของเนี่ยยังไม่แกะสติกเกอร์โรงงานที่ติดมาเลย นะครับ ยังไม่แกะเลยครับ ทั้งสองฝั่งเลยฮะ ทั้งคนนั่งทั้งคนขับเลย นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับออปชันนะฮะ สำหรับตัว J พัดนะครับ ไฟมองแผนที่นะครับ ที่เก็บแว่นนะครับ ภายในเรียบร้อยมากๆครับ อยากให้ลูกค้ามาดูตัวจริงนะฮะ เพราะในคลิปบางทีอาจจะยังไม่ชัดเจนพอนะครับ ตัวจริงสวยกว่าในคลิปแน่นอนนะครับ แล้วก็มีที่ ชาร์จแบตให้2จุดนะฮะ ประมาณนี้ครับสำหรับภายใน เดี๋ยวเราจะไปดูสภาพห้องเครื่องกันครับ โอเคครับ มาดูห้องเครื่องกันเลยนะฮะ จุดสำคัญนะครับ หัวน็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่มีริ้วรอยเลยนะฮะ เม็ดอาร์คอยู่ครบหมดเลย สภาพดีมากๆนะครับ ฝั่งแก้มฝั่งคนนั่งเนี่ยที่ผมเคยบอกนะครับ รีโวจะต้องมีสติกเกอร์ลักษณะนี้ถูกต้องเลยนะฮะ บริเวณคานหน้านะครับ หัวน็อตสวยมากครับ ไม่มีริ้วรอยของการขยับเลยนะฮะ สัญลักษณ์นะครับตัว L นะครับ สัญลักษณ์นะครับ ของคานหน้านะครับ อยู่ครบทั้งหมดนะครับ การันตีว่ารถเนี่ยสวยจริงๆนะฮะ คันนี้เนี่ยผมกล้าพูดได้เลยว่าสภาพเนี่ยมือหนึ่ง แต่ราคาเนี่ยมือสอง นะครับ คุ้มมากๆ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันครับ หัวน็อตนะครับ ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลนะครับ 2004 นะครับ 4C นะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของ ABS นะฮะ อย่างที่มองเห็นนะครับ แล้วก็ตัวเพจนะครับ ระบุปีนะครับ การผลิตนะฮะ ก็คือ ปี 19 นะครับ อย่างที่มองเห็นเลยนะฮะ ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับห้องเครื่องนะฮะ สภาพดีมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะสรุปราคาโดยรวมกันเลยฮะ ครับผมก็สำหรับ HILUX REVO นะครับ ปี 2019 นะครับ 4 ประตูนะครับ ตัวเตี้ยคันนี้นะฮะ ทางเราเสนอขายอยู่ในราคา 570,000 บาท ย้ำนะครับ 570,000 บาท ทั้งนี้นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เกินนะฮะ จัดไฟแนนซ์ได้ถึง 629,000 บาท แต่ทั้งนี้เราขายเพียง 570,000 บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์เบ็ดเสร็จออกรถ 5,000 บาทเท่านั้น นะครับ ราคามือหนึ่งเนี่ย คันนี้ตกอยู่ที่ 640,000 บาท แต่วันนี้มือ 2 ปี 19 รถไมล์ 20,000 กิโลนะฮะ หมูยนต์ขายเพียง 570,000 บาทเท่านั้นนะครับ หากสนใจนะครับ อยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ 084 ครับ 929 0301 ย้ำนะครับ 084 929 0301 ขอบคุณครับ